สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวร้าน มีนาเมษาคาเฟ่แอนด์เรสเตอรองนะคะ ซึ่งร้านตั้งอยู่ที่ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามมากนะคะ เป็นเส้นทางที่มาทางอำเภอเชียงยืนค่ะ อันนี้คือบรรยากาศด้านในของในส่วนของคาเฟ่นะคะ ซึ่งมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ และอีกโซนหนึ่งนะคะที่จะพาไปดูก็คือเป็นโซนของอาหารนะคะ นี่จะเป็นห้องอาหารค่ะ สามารถมานั่งทานนะคะ โต๊ะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และอีกโซนหนึ่งนะคะ จะเป็นโซน outdoor ค่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบบรรยากาศที่จะเป็นห้องแอร์นะคะ ก็สามารถมาเลือกนั่งในส่วนของโซน outdoor ได้นะคะ ซึ่งเขาจะทำเป็นซุ้มๆแบบนี้นะคะ ถ้าบรรยากาศกลางคืนนะคะ หรือว่าหน้าหนาวนี่น่าจะอากาศเย็นสบายนะคะ แล้วก็มีโซนให้เราสามารถเดินเล่นหรือว่าเดินถ่ายรูปได้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ผ่านมาเส้นนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ร้านมีนาเมษาคาเฟ่ค่ะ